บรรยากาศตอนนี้ครับ
แสดงว่าบ่มีงานต่อเนื่อง
<laughs> มานำหาสัตว์ บรรยากาศหน้าเวที <laughs> แสดงว่านำหาสัตว์เนี่ย
น้ำหาศาสตร์
น้ำหาศาสตร์จ้าศาสตร์เสีย
<laughs> สัตว์เสีย โอ้
หันกันนี่มันเป็นของเขาบ่ ว่าของเขามันเป็นศาสตร์ภาพ ที่เด็กศาสตร์ภาพก็โซ่ไล่ของเขาอยู่บ่
<laughs> จำได้บ่เนาะบ่ได้เขียนชื่อไว้บ่ครับ
บ่ค่ะ
<laughs> บ่ระบุไว้บ่
ยางอยู่ก็ชุนแต่บัดนี้
<laughs> สาเสียแล้ว อยู่บ้านนี้บ่ครับ
จ้า
อยู่บ้านนี้บ่
บ่จ้าอยู่กุดแฮ
โอ้อยู่กุดแฮเอาฟังพุ่นน่ะ โอ้ กุดแฮครับ
เขาบ่ไกลดอกจ้าห่างกัน10 โลนี่ล่ะ
10 กิโลพุ่นเด้อเออบ้านกุดแฮ เคยไป
เอาเข้าไปเอา
กับวงเก่าอยู่สาวน้อยเพชรแพง บ้านกุดแฮ <laughs> นี่นำหาสัตว์ <laughs> จังได๋สิพอเนาะมัน จังได๋สิพอเนาะ เอ๊ะบ่แม่นลมพัดไปบ่ <laughs> เอา บรรยากาศ หน้าเวทีครับตอนนี้ เพราะว่าหลังจากที่เฮา นะครับได้เลื่อนวันทำการแสดงครับก็คือเมื่อคืนที่เจอ พายุหรือฝนนะครับนี่ พี่น้องเบิ่งใส่เวทียังน้ำยังฝน มื้อนี้ก็สิเลื่อนวันทำการแสดงมาเป็นมื้อนี้ครับ 3 ทุ่มตรงถึงสว่างปกติครับ
พยายามค่ะจังซี่ก็ได้ เดี๋ยวมื้อนี้เขาค่อยเอาศาสตร์มา สิมาเฮ็ดไปคือเพิ่น
เขียนซื้อไว้เลยครับเขียนซื้อไว้เลย
โอ้ยอยู่หาศาสตร์บ่เขียน
<laughs> ผู้ใดใหญ่ศาสตร์เดี๋ยว <laughs>
บ่แม่นบ่แม่นศาสตร์เฮาสีงามคือหยัง โอ้ยแบบปิวมันอาจจะปิววัดน้ำบ่มีเนี่ยมันมาเอาไปได้นี่
จากผู้ใดมาแน่เนาะ
บ่เอาแล้วบ่เป็นศาสตร์
มื้อวานนี่ก็เต็มสนามไม่ได้เมื่อวานนี่
จ้าเต็มสนามเพราะตอนหนูมาบ่าย 3บ่าย 4มันเต็มสนามแล้ว
ครับ
มันบ่น่าสิมาขัวของกันเนี่ยความ
พี่น้องบ้านกุนแฮ FC
สองคืน
มานำหาสัตว์ <laughs> บ่แม่นเห็นเลย นี่ครับ จริงๆแล้วถ้าแสดงปกตินะครับ บริเวณสถานที่ตรงนี้ก็จะเต็มไปด้วยสาดหรือเสื่อนะครับ เพิ่นก็จะมาปูเพื่อจับจองมองหาที่นั่งนะครับ เมื่อวานนี้ก็พอดีฝนตกมาลัดช่วงก่อนทำการแสดง ก็ต้องปรับเปลี่ยนตามวันเวลา <laughs> บรรยากาศนะครับ บริเวณงาน คงสิเป็นนะครับ ส่วนของเทศบาลของเพิ่นเนาะ หรือ อบต. นะครับ เทศบาลตำบลนาคำไฮนี่นะครับ <laughs> สิบ่ได้ไปยืมสาดหมอลำเนาะมาปูมัน <laughs> สาดเสีย โอ้ อันศูนย์ <laughs> สาดเสียแล้ว ศูนย์แล้ว <laughs> โอ้ย พี่น้องหมอลำ เบิ่งนี่ เราก็จะมาปูไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี่เนาะ ฮะ <laughs> พี่น้องบ้านกุดแห่ บ้านยายบง
มานำหาโซ
บ้านยายบง
เออ บ้านยายบง มานำหาสาด
มานำหาสาด โอ้
เมื่อคืนนี่บ่ปิวติ
บ้านพ่อใหญ่ บ้านพี่น้องพ่อใหญ่สุรพล โสมาศครับ บ้านข้างบ้านยายบง หลังบ้านยายบงไหม บ้านพี่น้องหมอลำเด้ พี่น้องหมอลำ
ยายบง บ้านยายบงเป็นพี่น้องพระเจ้าสิ
หลังมันจะมีหลังบ้านเพิ่นจะเป็น เป็นพี่น้องทางบ้านแพง อยู่บ้านกุดแห่ นี่ครับ นี่ มาชมหมอลำ มื้อแลงก็สิมาหลายอยู่เนาะแม่เนาะ บ่ไกล บ่มีหมอลำเนาะแถวนี้มื้อแลง ครับ
ไกลปานใดก็ไปเห็นว่าคลังเมื่อ มันบ่เข้าบ้านหลายลูกห้อยทางเอา ห้อยทางบินบาทแล้วมันพากันไปอยู่จังไดฮะนี่
ไกลกันไกล
บินบาทแต่ยังไม่ได้หอน
ไกลปานใดก็ไปมานะ
รถอันกระบะจอดซ้ำนี่ซ้ำข้ามไปบ้านนึงก็พากันไปจอด
โอ้ ก็ว่าดีแท้ เคยได้เบิ่งจักเที่ยบ่ก่อหมอลำเพชรลำเพลิน
เพชรลำเพลินยังพอได้ไปจักเทื่ออยู่
โอ้
ไอ้หมีมันไปดูเด้
เทื่อแรกเนาะนี่เนาะ ครับ ครับ พอดี คันบ่เลื่อนเพิ่นก็บ่ได้เบิ่งเนาะคันเล่นตั้งแต่มื้อคืนก็คงสิ
โอ้ย
ฝนตกค่ำจนฮอดเกือบ5-6 ทุ่ม
อยู่บ้านบักเห็บลง
อยู่บ้านบักเห็บลงอยู่กุแทเห็บลง
ลงจนว่านั่งกอดจังซี่ได้เป็น
ห่างกัน 10 กิโลเนี่ย
บักเห็บลงทางบ้าน
นี่บ่ลงมันบ่บักเห็บ
บ่ครับ
โอ้ ตะฝน
โอ้แต่ว่าก็ตกแห้งอยู่
หันเม็ดใหญ่
ลงเลย
โอ้ยหนาตึบเลย
โอ
ซ้ำ
้
ล่ะพ่อ
โปรตีนโปรมือนี่ล่ะ ให้ว่านั่งหอบเอาได้เป็นกะละมังหน่อย
โอ้
มันหนามันลงหนาเนาะ
โอ้ยบ่ธรรม ฟ้าไหม้ฝนไหม้เนาะ อันตราย
แต่ก็บ่เคยเห็นบักเห็บลงจักเทื่อดอกมีปีนี้ล่ะ
เทื่อแรกเลยบ่
มีนี่ล่ะเลิกเที่ยแรกตะกี้ลงกับบ่หลายจังซี่
ลงมาหลายจังซี่
อันนี้มันเป็นพื้นไปเลยนี่
ให้ว่าหัวกะหล่ำนี่แตกเบิด
เออ
อันหอมป้อมนี่เดี๋ยวจะล่ำผักหอมนี่ว่ามันขั้นสุก
โทษก็เจ้า
โอ้
ตายตายว่ามีผักกินสงกรานต์ดอกคนดอก
โอ้ปานนั้นติ แสดงว่าอยู่ตรงนี้มันอาจจะมีอยู่ในชุมชนจังน้อยมันก็เลยบ่ มันแล้วแต่ช่วงเนาะ
ดอกเอาโวคาโดอันตัดลงหมด
โอ้
เดี๋ยวบางๆ
โอ้ยบ่ได้กินแล้วปีนี้ ติดบ่กำลัง
เห็บลงค่ะ
โอ้นี่ครับ นี่พี่น้องมาเบิ่งหมอลำ นี่ครับบรรยากาศมื้อแลงพี่น้องมาพ้อกันเด้อนี่ครับหน้าเวที บรรยากาศเหมาะมากในสถานที่นะครับ ม่วนแก่นๆตอนนี้ฟ้าเปิดแล้วครับฟ้าเปิดแล้วครับนี่ นะครับอากาศดีดีอากาศชุ่มเย็น นะครับ ฉะนั้นแล้วก็ฝากพี่น้องมิตรรักแฟนเพลง FC แฟนคลับนะครับ มาพ้อกันมื้อแลงบ้านกุดแฮตำบลกุดแฮนี่นะครับ บ้านนาคำไฮ นะครับ ตำบลนาคำไฮ นะครับอำเภอ เอาขึ้นอำเภอเมืองจังหวัด หนองบัวลำภูครับฉะนั้นแล้วก็ฝากพี่น้องมิตรรักแฟนเพลง FC แฟนคลับนะครับ มาพ้อกันกับทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินมื้อนี้ชมฟรีสอดแจ้งครับ ขอบคุณครับและสวัสดีครับ